วันนี้เราจะไปภูทับเบิก แล้วเราตั้งใจจะเอาคันนี้มาทดสอบ
ใช่
มันคือรถอะไรกิจ
ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ Devil ตัว สองพันยี่สิบสี่ เกียร์สามจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ถึงถึง เก้าสิบห้า ประมาณนี้เฉลี่ย
แรงอยู่นะแปดสิบเนี่ย
แรงแรงครับ
เล่นแรงกันนะเนี่ย รอด้วยดิเวลามันขึ้นเนินเป็นไง
สบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบูรณ์ขนรถกันมาตั้งจากจากอะไรนะสมุทรปราการปะสมุทรปราการแล้วก็ลำลูกกา นี่ตัวไคลแม็กของเราสกูตเตอร์เราจะเอาสกูตเตอร์คันนี้ทดสอบขึ้นไปภูทับเบิกดูว่ามันจะไปถึงหรือเปล่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าออกเดินทาง
ไป
คือเราจะไปทำอะไรก่อนนะกินข้าวก่อนใช่ไหมคันนั้นเติมดีกี
ผมก็เล็งๆมุมนี้ไว้แต่แรก
วันนี้เราจะไปภูทับเบิก แล้วเราตั้งใจจะเอาคันนี้มาทดสอบขึ้นภูทับเบิกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
มันคือรถอะไรกิจ
ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ Devil ตัว สองพันยี่สิบสี่
อ๋อ
เป็นสกูตเตอร์ยืนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ตัวนี้จะเป็นพวกระบบมันจะมีหน้าจออะไรพวกนี้ บอกความสปอร์ตอะไรเงี้ย
ปรับโหมดได้ด้วยเหรอ
ปรับโหมดได้ครับ มีสามเกียร์ตัวนี้
แรงไหมหมายถึงว่าไอ
เกียร์หนึ่ง
ความเร็ว
เกียร์หนึ่งจะอยู่ที่ความเร็วจะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สองก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สามจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า ประมาณนี้เฉลี่ย
โอ้แรงอยู่นะแปดสิบเนี่ย
แรงแรงครับ วิ่งได้อยู่ มันเลยถึงติดการสะบัดไง
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วครั้งหนึ่งไปวิ่งวิ่งครั้งหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่
ครั้งหนึ่งต่อการรอบชาร์จนั้นวิ่งได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโล ประมาณนั้น
ภูทับเบิกภูทับเบิกกี่กิโลเนี่ย
ภูทับเบิกผมว่าน่าขึ้นไปน่าจะประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ สี่สิบ
ว่า
ห้าสิบ โลประมาณนี้
แต่มันชันนะแล้วชันแล้ว
ชันชันใช่ ประมาณนั้น
โค้งนะ
ใช่
เอาแล้วจริงๆมันมามันมีบอมด้วยปะ
ไม่มี อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมครับ
อ๋อมัน อ๋อมันไว้ยืน
ใช่ เป็นไว้ยืน อุปกรณ์เสริมเราต้องซื้อเพิ่ม นี้เบาะอย่างเดียวก็ประมาณ ห้าพัน บาท ใช่
ก็ซื้อมาจากเขาเหรอ
ซื้อมาจากเขาครับ
นั่งกันสองคนเหรอเนี่ย
นั่งได้สองคน
ไม่หักนะ
ไม่หักแน่นอน แข็ง
อันไหนแข็ง
เบาะ <laughs>
แพงไหมเนี่ย
ถ้าตัวรถอยู่ประมาณรวมกันสะบัดแล้วอยู่ประมาณ สี่หมื่น แต่ถ้าไม่รวมเบาะ เบาะอีก ห้าพัน ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
ไปเดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าของเราได้อยู่แล้วสองคันแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนภูทับเบิก ไป เดี๋ยวไปดูระหว่างทางครับ
ถ้าไปไม่ได้ตัวใครตัวมันนะเราเราคุยกันแล้วนะไปได้
<laughs> ทิ้งเลย
ไปเลย
เดี๋ยวรออยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
โอเคปะ เจอกันข้างบนครับ
ไป พร้อมโอเคนะ เฟี้ยวอ่ะ จะรอดหรือเปล่า
ไปลุยกัน
มา เฮ้ยแรงกันนะเนี่ย รอดูดิ แวะจุดแรก
แบตยังไม่ลดไปขีดยังไม่ยังไม่ลด วิ่งมายังไม่ลดขีดหนึ่งเลย
เฮ้ยแรงเหมือนกันนะ เห็นออกตัวมาหูอย่างแรง
แรง
แล้วมันมันเวลามันขึ้นเนินเป็นไง
สบาย
เอ้าเหรอ
รอบไม่ไม่ค่อยตกอ่ะมันไม่เหมือนเกียร์
แต่เวสป้าพี่อืดอ่ะ เออว่ะ จากจุดพักตอนนี้ฝนตกแล้วใครไม่มีเสื้อกันฝนเสียใจด้วยนะครับ <laughs> เราซื้อมา ไป เริ่มเย็นแล้ว ไม่เริ่มหรอกเย็นแล้วแหละ โอ้ขึ้นมาข้างบนแล้วหนาวมากเลย นะ ตอนนี้เรากำลังมาหาที่พักใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เราก็ถึงยอดบนภูทับเบิกแล้ว
โอ้อากาศดีมาก เป็นไงคันเนี้ย
สบายครับชิวๆนี่ครับแบตเหลือ
ไหนอะ อ๋อเนี่ยแบบ
ใช่แบตเตอรี่เหลือหมดไปสองก้อนครับสบายครับแบตเตอรี่เหลือสองก้อนแล้วก็ โวลต์แบตเหลืออยู่ห้าสิบเก้าครับห้าสิบเก้าโวลต์จากหกสิบโวลต์ผมใช้ไปนิดเดียวครับสบาย วิ่งได้ชิวๆครับ
วิ่งได้ดีกว่าคันนี้อีก คันนี้ยิ่งแบบอืดๆอ่ะแต่นี่มันเป็นแบบ
ใช่ นี่เป็นมอเตอร์ตรงครับ
เออ ไม่ใช่ได้ใช่ได้จริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะยี่ห้อ
เอ่อเดวิล
เดวิล
เดวิลสองพันยี่สิบสี่
เจ๋งดีว่ะ ขับแรงของของพี่อีกอะ <laughs> ยังขับดีใช่ไหม ห้องไหนว่าง นี่คือว่างใช่ไหม
ใช่เอาเลยก็บรรยากาศดีอยู่นะ
ไหนวิว ก็ดีอยู่ ได้มีเก้าอี้นั่งอยู่
เออ
มีวิวด้วย
ว่าบรรยากาศดีนะ
ใช่ไหม
มุมเนี่ย
เออต้องยอมจ่ายอ่ะมึงก็ต้องยอมจ่ายอ่ะ
เฮ้ยมันต้องเปลือยแล้วอาบน้ำตรงนี้เนี่ย <laughs> นะคุ้มนะตามหาสามสี่ที่ ห้องก็สะอาดดีนะ เท่าไหร่นะ
พัน พันเจ็ดมัดจำกุญแจร้อยหนึ่งก็พันแปด
เขาบอกว่าค่าห้องไม่แพงใช่ไหมอะไรแพง
รีเจนซี่ครับรีเจนซี่ครับ
มันแพงตรงวิว เราจะขึ้นไปดูวิวบนดาดฟ้าโหดูเมฆเลยอลังมากเลยอะ โอเค
แอปเออ
ไม่รอดูนะดาดฟ้าไอ้ตึกที่สามนู่นนะ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ จริง ก็เดินถอยหลัง เออสวยสวยประมาณกี่โมงตอนเนี้ย
ห้าโมง
สิบนาที
ห้าโมง
โอ้โหอยากหนาว นี่คือตอนเปิดไฟเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ถ้ามันกระพริบได้นะเป็นสารลิเกเลยเนี่ย
นี่ มันมีหลายสีนะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่แต่ผมไม่ได้รีโมทมา
ปรับด้วยเหรอ
ปรับได้
ขาลงขากลับ ยังบรรทุกได้อีกอ่ะ โห
ไป
ซื้อของฝากนี่กี่กิโลนะ
คุ้ม เจ็ดโลอะเกือบแปดโลเพราะว่ามันมีของนี่ต่างหาก
เอ้ยอเนกประสงค์ว่ะ ชาดำหวานห้าสิบ
ชาเขียวหวานห้าสิบ
คาปูชิโน่ร้อน
ผมบอกแล้วให้ออกมาเชื่อผมยัง เนี่ยแป๊บเดียวสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว <laughs> ถ้ามาอยู่ออกสิบโมงก็เอาไว้เที่ยงกว่า
ใช่
ที่ลงไปถึงข้างล่างก็ประมาณเที่ยงหน่อยๆแล้วก็ขึ้นรถแล้วไปบ้านพ่อมันประมาณบ่ายโมงก็พอดี
บ่ายสองเลยกว่า
ถึงบ้านเราประมาณสี่ห้าโมง
อืม ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย เป็นไงบ้างเหนื่อยปะ
เอาเรื่อง แต่สนุกสนุกสนุกเดี๋ยวต้องมีคลิปต่อไป
เออไก่เป็นไงบ้าง
คลิปต่อไปแล้ว
สนุกดีพี่ เออ
ลุยลุย
อันนี้เราจะเอารถลงแล้วถือว่าสำเร็จนะคันนี้
โอ้ใช้ได้
ใช่ป่ะ
สกูตเตอร์
รถไฟฟ้า
ถ้าใครสนใจแบบอยากติดอยากได้นะติดต่อผมเลยผมเป็นตัวแทนจำหน่าย
จริงปะเนี่ย
จริง
<laughs> แต่ว่ารถคันนี้ไม่สมประกอบแล้วตอนกลับอ่ะ กระจก
กระจกหายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรากระจกตัวใหม่สร้างใหม่ได้
เออ
ประสบการณ์เนี่ยมันหาใหม่ไม่ได้แล้ว
<laughs> โอเคไว้เจอกันทริปหน้า
ครับ บาย